สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรม ตัวใหม่นี้นะครับ ที่ชื่อว่า ยุทธการตามล่าผ้าขนหนู ก็มีมาตั้งแต่หลังปิดอัปเดตแล้วล่ะนะครับ แต่เพิ่งจะมาคุย วิธีเล่นนะครับ วิธีเล่นง่ายมาก คุณต้องกดเข้าไปที่กิจกรรมก่อน แล้วก็ลงตัวละคร ลงทะเบียนตัวละครที่คุณจะใช้ในกิจกรรมนี้ ซึ่งควรเป็นตัวละครที่ เล่นบ่อยที่สุด แรงที่สุด ดีที่สุดที่คุณมี อย่างผมก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ Blade Master พอลงแล้วเนี่ย กติกานะครับ ขั้นต่ำของตัวละครที่ลงได้คือเลเวล 60 ประมูล 15 เขาจะให้สะสมคะแนนจากการกำจัดบอสในโหมดยาก โดยที่ dungeon โหมดยากเนี่ย จะเป็น dungeon ที่ drop ประดับ tier 3 กับ 4 ก็คือเริ่มต้นที่ วิหารทราย นะครับ แล้วก็ ไล่ไปโจรสลัด แล้วก็จบที่หุ่นนะครับ ที่ drop ถุงมือ tier 4 ทีนี้ มันก็จะมี ถ้าเราลงตัวนั้นเนี่ย เราจะได้ 1 แต้ม นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ถ้าเราลงทะเบียนเสร็จนะ ไม่ลงไม่ได้นะ ถ้าลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ พอผ่าน รออัปเดตประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีคะแนนประจำวัน3คะแนนให้ คะแนนตรงนี้จะรับได้ต่อเมื่อคุณไปลง dungeon ตรงเนี้ยอย่างน้อยสักหนึ่ง พูดง่ายๆคือ กระจอกสุดที่คุณจะเล่นกิจกรรมนี้ที่คุณจะทำได้หาได้นะ คุณจะได้วันละ4แต้ม4คะแนน คือลงตรงเนี้ย เนี่ยมันจะรับได้1คะแนน แล้วตรงนี้จะได้อีก3นี่คือกระจอกสุด สูงสุดเลยสำหรับคนที่จะเล่นฟรีๆ ก็ต้องลงยาก 1 2 3 4 5 6 7 7 ดัน 7 ครั้ง ลงซ้ำไม่ได้ ได้แค่ 7 แต้ม เรามารับตรงนี้อีก 3 เป็น 10 แล้วเขาให้ซื้อเพิ่มเติมได้อีก 10 อันนี้คือต่อวันนะครับ ค่าซื้อก็ 5,000 ไดมอนด์ ส่วนตรงนี้เป็นของขาย ถ้าคุณจ่าย 3,000 ไดมอนด์ คุณได้เศษผ้าขนหนูมาเลย 50 เศษ นะครับ กล่องหินสถานะระยิบระยับก็คือสีม่วง วิญญาณซาวา หินโซพัน หินจันทา100 เกล็ดสีทอง 1 ดาวมังกรแดง 1 ทีนี้ ผมก็ลงมาแล้วล่ะ 1 ดันนี้นะครับ พอดีมันอยู่ใน ภารกิจประจำวันก็เลยลง ดันอื่นๆผมก็ไม่ได้ลงยากนะ ก็คือของมันครบแล้ว ดันไหนที่มันลงนานจัดผมก็ไม่ได้ลงนะครับ ทีนี้เราเอาคะแนนมาทำอะไร คะแนนเนี่ยเอามาเปิดหีบห่อผ้าน้อยชิ้นงั้นเดี๋ยวผม นี่ก่อน รับคะแนนประจำวันก่อน 3แล้วก็รับคะแนนนี้อีก เป็น4ปัจจุบันผมมี4คะแนนเศษผ้าขนหนูผมไม่มี ทำไมเขาถึงมีคะแนน แยกกันกับผ้าขนหนูคะแนนเนี่ยจะเอาไว้ใช้ตรงนี้ นะครับ ส่วนเศษผ้าขนหนูเนี่ย จะเอาไว้ใช้บรรทัดล่างเนี่ย รายการแลกเปลี่ยน ด้านล่างลงไปทั้งหมดเลย อย่าง ของชิ้นนี้ก็ราคา50เศษผ้าขนหนู อันนี้ราคา150เศษผ้าขนหนูแต่ว่าไอ้กล่องที่เราเปิดเนี่ย เราอาจจะได้อะไรก็ได้ที่มันโชว์อยู่ตรงนี้นะครับคืออาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูเปิด1ครั้งนะครับ ได้หีบผ่าห่อผ้าน้อย1ชิ้นเสร็จแล้วคุณก็มาเช็คที่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ได้ลูกแก้วดาวพระหัสขั้น3แล้วหีบห่อผ้าน้อย ได้แร่เยอะมากนะครับ นี่แจกเยอะจริงๆนะ คือ ผมรู้ว่าหลายคนลงดันยากอะไม่ไหวแต่อย่างน้อยวิหารทรายวายุคุณควรจะเคลียร์ให้ได้ วันละ1ครั้งก็ยังดีได้4คะแนน นะครับเอามาเปิด4กล่องมาช่วยได้เยอะเลย ครั้งที่2ดูต่อ นี่ได้ลูกแก้วยอดนรกส่วน หีบ ผ้าน้อยนี่รู้สึกจะเหมือนกัน นะครับก็เนี่ย ปากกาฉลาม5หินโซ5หินจันทรา5แล้วก็ คริสตัลหินโซกับหินจันทราอย่างละ50กับ25น่าจะ50นะ อีกครั้ง ก็เป็นดาวมังกรฟ้ากับห่อผ้า อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย ลูกแก้วดาวอังคารนะครับเดี๋ยวแงะนี่ออกมา เรียบร้อยแต่ว่า นี่ เศษผ้าขนหนูเนี่ย ได้ชัวร์นะ ก็คืออ่ะเอางี้ ถ้าอธิบายง่ายๆ ถ้าคุณเปิดน่ะ คุณจะได้ซ้ายมือ 100% โดยที่เศษผ้าขนหนู1เศษมันจะลอยมาอยู่ในนี้ตรงนี้ นะครับแต่ว่ารายการที่ เนี่ย ปากกาฉลามดำหินจันทราคริสตัลหินโซคริสตัลหินจันทราหินโซเนี่ย พวกเนี้ย5รายการเนี่ยจะไปอยู่ในกล่องซึ่งจะคลิกขวาออกมาอีกทีนึง นะครับนอกจากนั้น พอได้ทางซ้าย 100% 1 กล่อง ทางขวาก็จะสุ่มมา1อย่างก็จะเป็นงี้นะครับ ที่เหลือก็เอาไปแลก พวกนี้ ซึ่งก็มีเพื่อนๆดวงดีนะครับ ซึ่งไปได้ของรางวัลใหญ่ เช่น ชุดอาบน้ำชุดผ้าขนหนูออนเซ็น จากการเปิดสุ่มๆตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เรียบร้อยกิจกรรมง่ายๆ เก็บแค่วันละดันก็โอเคแล้ว ถ้าขยันก็แล้วแต่เลยนะครับ <laughs> ถ้าขยันแล้วแต่เลยสำหรับผมนี่อาศัย เก็บใน รายวันนะครับ เก็บในรายวันเอา เนี่ยอย่างพรุ่งนี้มีอะไร ก็ต้องมาดูนะครับ พรุ่งนี้มีถ้ำใต้น้ำยาก เรือโจรสลัดต้องสาปแบบยากนี่ไงพรุ่งนี้ผมก็ได้เรือโจรสลัดต้องสาปแล้ว วังลีลานี่ไม่ลง นานนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ